ถนนเส้นนี้คนโคราชแทบจะไม่รู้จักเลย ตรงที่ผมยืนอยู่มีทั้งความเชื่อและกราฟฟิตี้ ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าสองสิ่งเนี้ยมันไปด้วยกันได้ยังไง ผมอยู่ที่นี่มา 3 ปี แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสถนนจอมพล อ๋อ ลืมไป ผมชื่อแม็กกี้นะครับ ว่ากันว่าถนนเส้นเนี้ยมีเรื่องราวมากมายที่ยากจะจินตนาการ วันนี้ผมเลยพาทุกคนมาสัมผัสไปพร้อมๆกันครับ ผมกำลังพาตัวเองมาวิ่งผ่านเรื่องราวของถนนจอมพล ด้วยภารกิจที่ผมได้รับมอบหมาย ผมไม่เคยเข้าใจคำว่าพหุวัฒนธรรม งานนี้ผมต้องเจออะไรใหม่ๆแน่เลย เสียงขิงรถสามล้อที่เริ่มหาฟังได้ยาก ผมรู้สึกว่ามันทำให้ถนนเส้นนี้มีชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม อาคารหนึ่งวัดบึงฝั่งตรงข้ามที่รวมร้านค้า3สัญชาติมาไว้ด้วยกัน ทั้งไทย จีน อินเดีย ผมดูแล้วว่าแปลกตาดี ก็เลยลองเดินเข้าไปดูนะ มีลุงคนหนึ่งเข้ามาทักทายผมพูดคุยเล่นกับผม เล่าประวัติความเป็นมาของสี่แยกนี้ว่าครั้งหนึ่งมันไม่ได้เป็นแบบทุกวันนี้เลย มันเคยมีชีวิตที่คึกคืนกว่านี้ ร้านนมเฉลิมชัย อัดแน่นไปด้วยวัยรุ่นที่มาถ่ายรูปกัน มันไม่ใช่แค่ร้านนม แต่เป็นหลักฐานของกาลเวลา เสียงหัวเราะของเด็กๆ สะกิดต่อมความอยากรู้ของผม ทำให้ผมอยากเดินไปรู้จักกับถนนเส้นนี้ต่อ พอผมเดินมาถึงจุดนี้ ผมรู้สึกว่าตลอดสองข้างทางมีสิ่งปลูกสร้างที่น่าสนใจมากมาย ภายใน 3 นาทีนี้ผมไม่อาจเล่าทั้งหมดของถนนเส้นนี้ได้ แต่จะเป็น 30 วิสุดท้าย ผมขอเล่าความรู้สึกของผมเลยละกัน ผมเจอทั้งกราฟฟิตี้สะดุดตา วัฒนธรรมเก่าแก่สองข้างทาง ทั้งไทย จีน อินเดีย ผสมกลมกลืนอย่างน่าทึ่ง ผมไม่เคยรู้จักกับถนนเส้นนี้มาก่อน แต่วันนี้ผมรู้สึกแล้วว่ามันมีชีวิต อยากชวนพี่น้องชาวโคราชมาเปิดใจกับถนนจอมพล ในงานจอมพลเฟส 18-22 มิถุนายนนี้ ที่ตลาดไนท์สวนหมาก แล้วคุณจะรักถนนเส้นนี้เหมือนกับผม